สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้เป็นค่ำคืนของวันพุธที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ครับ เรามาอยู่กันที่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะเวลา 23:30 น.ครับ มาอย่างรวดเร็วเลยครับ เปิดคลิปมารถมาเลย170จากยะลา QSY 5225 ครับ ขบวนนี้เป็นขบวนรถโดยสารขบวนสุดท้ายจากภาคใต้ที่ขึ้นกรุงเทพนะครับ โอ้วรทใหม่มากนะไม่ได้1010นะเนี่ย1077ครับ รถเร็วขบวนที่170 170ถึงสุราษฎร์
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานีขอที่ท่านลงเสียงหัวรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นั่งลงและถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขอที่นั่งทางที่หนึ่งชิงรถเร็วที่170และเวลาปลายทางของกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจากนั่งท้ายขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงก หรือยื่นอวัยวะส่วนส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่ง
ครับลอย 0ครับออกสุราษฎร์
ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
For your own safety, do not lean or put any part of your body outside the train during boarding. Thank you.
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
Smoking is prohibited in the station area and on trains. Please smoke in the provided smoking zone only. Thank you.
ท้ายฟูจิทานุด้วยนะฮะบชส1026ท้ายดีแล้วครับขบวน 010 จากยะลา ออกสุราษฎร์ครับ ฝั่งด้านนู้นนะครับก็เป็นงาน 109 ปีสุราษฎร์ธานี จากอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ที่ฝั่งด้านชานชาลาที่ 2 ครับอัลสตอม 4402 จอต่อริ้วกับขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 447 447 สุราษฎร์ธานีปลายทางสุไหงโกลก ที่จะรอเวลาออกพรุ่งนี้ครับ 6:10 น.ที่ในย่านนะครับรถจักรจอด 2 คันนะ GK 4033 และ Storm 4401 นะฮะ แล้วก็ 4401 นะครับ ที่สุราษฎร์มีทั้ง 4401 และ 4402 กันเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับเป็นรถจักรที่จอดอยู่ในย่านนะครับอันนี้ ขณะนี้เวลา 0:05 น.รถเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 985 985 ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุไหงโกลก เข้าสุราษฎร์ธานีที่ 1 ครับ วันนี้มีกำหนดหลีกกับขบวน 986 986 จากสุไหงโกลกครับที่สุราษฎร์ 985 เจอ 986 ที่สุราษฎร์นะวันนี้ J4531 ครับ โอ้โห 985 ถึงสุราษฎร์ครับ ขบวน 985 ครับถึงสุราษฎร์ มาที่ด้านหน้าขบวนแล้วนะ J4531 ทำขบวน 985 นะ รอหลีก 986 ก่อนนะครับ จึงจะออกได้นะขบวน 985 531 ซึ่งในขณะนี้เวลา 0:10 น.ขบวน 986 เข้าสุราษฎร์โดยที่มีขบวน 985 GS 4531 รอหลีกนะครับ 986 ในเที่ยวนี้บังเอิญอีกแล้วครับรถจักรเลขใกล้ๆกันเลยติดกันเลยก็ว่าได้ครับ 4532 ทำขบวน แหมเมื่อกี้อัลสตอม 4401 กับ 4402 นะนี่ก็ GEA 4531 กับ 4532 นะครับ986 986 ถึงสุราษฎร์ครับ ทาง 1985 ทาง 3986 ครับ ตอนนี้ทั้งคู่เจอกันที่สุราษฎร์นะฮะ เวลาออกเล็กน้อยนะครับ นี่ก็กำลังขนของลง หลังจากที่ 985 นะครับหลีก 986 ที่สุราษฎร์แล้วก็ลงสินค้าจำนวนถึง 79 ชิ้นนะฮะตอนนี้ได้เวลาปล่อยออกจากสุราษฎร์แล้วครับ โอ้โห อย่างไวเลยนะ โอ้โห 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 พิเศษสินค้าหีบห่อวัตถุด่วนจริงๆนะฮะ ออกไวมากเลยครับ ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 985 985 ไปทางสุไหงโกลกออกจากสุราษฎร์ครับ ไปแล้วนะครับ 985 GS 4531 มาเจอกับ 986 นะ GS 4532 ซึ่งในย่านนะก็ยังมีอัลสตอม 4401 กับ 447 4402 นะ ตามมาติดๆเลยครับสำหรับขบวนรถพิเศษนะที่ 969 กรุงเทพหัวลำโพงทุ่งสง ถึงสุราษฎร์แล้วครับขบวน 969 ตอนนี้ขบวนรถพิเศษรถเปล่านะครับขบวนที่ 969 969 ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางชุมทางทุ่งสง ถึงสุราษฎร์แล้วนะครับ โดยขบวนนี้เป็นขบวนรถเปล่านะฮะที่จะไปถึงปลายทางชุมทางทุ่งสง หลังจากนั้นจะตีเป็นขบวน 970 นะครับพิเศษทหารเรือ นะพิเศษทหารเรือทหารเกณฑ์นะครับจากทุ่งสง ไปสัตหีบนู่นนะฮะ ตอนนี้ก็หยุดอยู่ที่สุราษฎร์รถทาง 985 นะครับ 985 เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้เอง ก็หวานหมูแอดมินเลยนะ มาที่ด้านหน้ารถจากขบวน 969 ครับ GS 4556 ต่อรถทาง 985 ครับ จอดรอทางขบวน 985 ขบวน 969 ขบวน 969 กับ 986 นะ ตอนนี้เจอกันที่สุราษฎร์ครับ เท่ากับว่า 986 โดน 2 ขบวนเลยนะ 985 กับ 969 นะครับ ตอนนี้ได้ทางแล้วนะครับ ปล่อยออกสุราษฎร์ รถพิเศษขบวนที่ 969 969 ปลายทางชุมทางทุ่งสง ออกสุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวขากลับจะทำเป็นขบวน 970 นะฮะ พิเศษทหารเรือไปสัตหีบนะครับ นี่ก็รถเปล่านะฮะ 969 969 จากสุราษฎร์ธานีแล้วครับ เวลาปล่อย 986 ครับ 986 ออกจากสุราษฎร์ ท้ายด้วยบผ1111ฮะ 986 ออกสุราษฎร์นะครับ ไปจากหลีก 985 และ 969
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี สุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถเร็วเลขที่ 171 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี สุไหงโกลก ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the rapid train number 171 from Krung Thep Aphiwat to Sugaikolok. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
ขณะนี้เวลา 1:23 น.ครับรถเข้าสุราษฎร์ธานีทางที่ 1 รถเร็วที่ 171 171 ไปทางชุมทางหาดใหญ่และสุไหงโกลกครับ นี่เข้าสุราษฎร์นะ ได้ข่าวว่าได้ QSY 5246 ครับ ออกวาระสีมาใหม่เลย จะได้เห็นกันนะครับ เข้าชาน 1 ครับ 171 รถโดยสารขบวนแรกที่ลงใต้นะครับ นี่สีมาใหม่เลยนะ กฟผ 47 ประตูตรงกลาง รถเร็วขบวนที่ 171 171 ถึงสุราษฎร์ครับ
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวลงมาให้ถูกต้องและครบถ้วนเลยค่ะ ความโชคดีมีความสุข
ขบวน 171 ครับ QSY 5246
Station Forward Train platform number 1.
สีใหม่นะ ขบวน 171 นะ QSY 5246 สีใหม่มากครับ ท่ออะไรต่างๆก็ยังอยู่เลยนะ ปล่อย 171 ออกสุราษฎร์ครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดปล่อยขบวนเร็วที่ 171 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปปลายทางสถานีสุไหงโกลกซึ่งจอดเทียบชานชาลาที่ 1ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่าพ่วงริ้วแปลกๆมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแปลกยังไงนะ ตอนนี้ออกสุราษฎร์แล้วครับ ดูด้านท้ายขบวนนะครับ นอนแอร์2คันและ รถนอนพัดลมนะครับ คันที่16ชุมทางหาดใหญ่ พ่วงตู้บนทนะครับตัดหาดใหญ่นะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำขบวน 980 หาดใหญ่สัตหีบนะครับ พิเศษทหารเรือจากอีกชุดหนึ่งนะอีกขบวนหนึ่งก็คือต้นทางจากหาดใหญ่ นะ ส่วนรถบชสนั้นก็พ่วง 171 ไปแล้วของเมื่อวานนะครับแอดมินก็ลงไปแล้วสามารถรับชมได้ที่หน้าช่องนะครับวันนี้ก็พ่วงบนทไปนะ แล้วก็ได้ QSY 5246 ซะด้วยนะครับขบวน 171 เที่ยววันนี้ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไป ที่แอดมินจะได้ลงครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนครับและไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ